Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Menu hari ini Telur nyo Kai jiao Mak kraw Dah, pergi dukan Nak no, buat telur nyo Dah, mek gage, mek kunyik Auka, leka Kamin Matam Dah, mari tumbuk hai laet Leka, au nga mak kraw Dah, mek isi nyo uh, Kering

อมแดงนะแล้วก็เรามาตำหอมหอมแดงยังงรูกปอ้นติดตามเพจควบบานบ้าสตาร์รอมดอนวีบาเวตุฮัจโญมาแล้วดตำอีกครั้งหนึ่งพอละเอียดแล้วกิโตเมลเอาไขมาขยับไม่ก็ได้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 ดทลวิโการโตมาแล้ววิโยาดีไข่เจียวมาแล้วดกิโตมาิบุได้ลยโยกิโตนี่เอาไขมาใส่ใน เอ่อเนื้อมะพร้าวของเรานี่อัลลอฮฺขวัญกิบะอัลฮัมดุลิลล์สโลแกนกี่ต่อมาเกส์เต็มที่ดูสเปนโนอิบะดาส์เต็มเนอะกิจส์เต็มไม่ยอาเวียโตไม่ซอสสิกิบบุกเนอะจะเสริบบุกปะดาป่อเอาซอสมานิดนึงไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรใส่ก็ได้เนอะถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกนิดนึงนะโบราณดูสกิดัตดอกกับปอไปได้ไม่เลี่ยลัก็ เด็กกี่ตัวเด็กแล้วก็ววใส่น้ำมันในกระทะเด็มันเนยอะแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเม็ดลโไมาโบนั่แหละก็ลีอีเต,อ,ตรอ,อ,อร์เอยย๋เม็ดลโไมาโบอืมนอรยาดิฟูมาแหล่ะทุกอ,อัลฮัมดุลิลลาห์แค่นี้ครับง่าย deh mudah-mudah buat makan ni jangan lupa deh start duk jual mak habu deh boleh lah pian nak upnum deh deh cerita ngat ustaz deh tu balik balik pas balik tau sekejap buya masak deh apa masuk ya masak dah alhamdulillah nah eh er, ni ke kecil mak prau nah telur ni แล้ก็เอามาใส่ในจานเพื here, some way. Some way ่อท kind of ี่จะกินอัลฮัมดุลิลลาห์นี่ใส่ตลอปาเตยเลยใส่สูตรนี้ไข่สีฟองมะพร้าวครึ่งลูกนอชาลอัลฮัมดุลิลลาห์มกเสรฟวมอย่าลืมรูปติดตามเพจัวบ้านองสตตะโประมทโดนเลยถ้าต้องการเมนูบานยงหลจุะอย่าลืมกดติดตามเพจสุตตะด้วย